สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเอาใจสำหรับคอเพื่อชีวิต นะฮะ ก็ เป็นเพลงของมาลีฮวนน่านะฮะก็ลอง เอาพิณมา ลองแกะโน้ตของเพลงเพื่อชีวิตดูบ้างนะครับก็อาจจะเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างนะครับก็เพื่อนๆถ้าถูกใจก็ ลองเอาไปเล่นดูได้ครับนะครับ เพลงนี้นะครับกระท่อมกระท่อมกัญชานะฮะ นะครับ เดี๋ยวผม อันนี้ผมไม่ร้องนะครับเพราะว่าเพลงเพื่อชีวิตเนี่ย บางทีลิขสิทธิ์เขาเยอะนะครับผมก็จะ เพื่อนๆอยากรู้ว่าร้องยังไงหรือเขาร้องกันยังไงก็คือไปฟังใน YouTube นะครับกระท่อมกัญชาแต่ส่วนใหญ่แล้ว ก็ถ้ารุ่นรุ่นเดียวกับผมนี่ก็คือก็จะรู้จักเพลงนี้นะครับ ของมาลีฮวนน่านะครับอ่ะบรรทัดที่หนึ่งเลยนะครับ มีซอนมีเลมีโดเล ลาทีโดมี นะบรรทัดที่สองครับลาลาลาซอนทีลามี อ่าอีกทีนะครับ มี ซอนมีเลมีโดเล ลาทีโดมี ลาลาลาซอนทีลามี บรรทัดที่สามครับ เลเลเล ลาที ลาทีลาทีโดเล เล เลเล ลาทีลาทีโดเล อีกทีนะครับ เล เลเล ลาทีลาทีโดเล บรรทัดที่สี่ครับ ลามีลามีเลโดมีเลมีเล มีเลโดลาซอนซอนมีเลโดลาซอนซอนครับ ลามีลามีเลโด มี มีเลโดลาซอนซอนมีมีสายบนนะครับมีโดเลโดลาซอนซอน นะฮะอีกทีครับ ลามีลามีเลโด มีเลโดลาซอนซอน นะฮะ ต่อไปบรรทัดที่ห้านะครับ มีซอนมีเลมีโดเล นะฟังเสียงไฟไม่บ้องกัญชานะฮะมี ซอนมี เลมีโดเล อีกทีครับ มี ซอนมีเลมีโดเล บรรทัดที่หกครับลาทีโดมี ลาลาลาซอนทีลามีนะครับลาทีโดมี ลาลาลาซอนทีลามี บรรทัดที่เจ็ดครับเล เลเล ลาทีโดเล เล เลเล ลาทีโดเล อีกทีครับ เล เลเล ลาทีโดเล แปดครับ ลามีลามีเลโด ลาลามีลามีเลโด ลามีใส่บนมี ลามีแล้วก็มีใส่ล่างลามีเลโด ที่เก้าครับทีลาเลลาซอนมีซอนลา ทีลาเลลา ซอนมีซอนลาทีลาเลลาซอนมี ซอซอนลา ต่อไปนะครับสิบครับเวียงวังทองหรือจะมาสู่นะครับ ทีทีโดนะครับทีโด โดโดทีลาอีกทีครับ โด โดโดเม โดทีลา กระท่อมฉันอยู่ครับ ซอนลาซอนมี ลาลาลามีเลโดนะครับ ซอ ซอนลาซอน มี นะครับลาลาลามีเลโด สิบสองครับ เลเลเล ลาทีลาทีโดเล เลเลเล ลาทีลาทีโดเล อีกทีครับ เล เลเล ลาทีลาทีโด เล สิบสามครับ ถึงห่างฉันจน ละมีลาซอนเลนะครับมีลานะครับต้องเป็นสิบสามครับมีลาซอนเล ลามีฟาซอนลานะครับมีฟาซอนลา ลาลาซอนทีลาซอน มีฟาซอนลาซอนทีลาซอน สุขล้นไม่หวัง ได้ปองฮะ ประมาณนี้นะฮะนะฮะ ลาลามีซอนเล ลาฟา คือมันต้องใช้สำเนียงครับเพื่อนๆอ่า ผมเคยบอกแล้วครับดีดพิณผมไม่เคยใช้โน้ตนะฮะแต่ด้วยคือผมต้องสอนลูกศิษย์ ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้เป็นโน้ตนะครับดังนั้น ผมไม่ถนัดโน้ตนะฮะ ก็เพื่อนๆลอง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 ดูนะครับลองลองฟังแล้วก็ลองค่อยๆแกะดูนะครับ ต่อไปสิบสี่นะครับ มีมองเห็นไฟไม่บ้องเป็นควันครับมีซอนมีเลมีโดเลนะมี ซอนมีเลมีโดเล นะฮะสิบห้าครับลาทีโดมีนะลาทีโดมี ลาลาลาซอนทีลามี ลาลาลาซอนทีลามี อีกทีนะครับลาทีโดมี ลาลาลาซอนทีลามี มีต่ำก็ได้นะครับสิบหกครับเลเลเลลาทีโดเล เลเลเล ลาทีโดเล อีกทีครับเลเลเล ลาทีโดเล สิบแปดครับลามีลามีเลโดลามีลามีเลโดทีลาเลทีซอนมีซอนลาทีลาเลที ทีลาเล ที ทีลาเลลาซอนมีซอนลา เปลี่ยนนะครับ อะไรที ทีลาเล ที ทีลาเลลาซอนมีซอนลา เปลี่ยนนะครับ เอาใหม่นะครับ ลามี ลามีลามีเลโดทีลาเลลาซอนมีซอนลา นะครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆต้องฟังเยอะๆนะครับแล้วก็ค่อยๆอิมโพไว้ไป